อยากจะให้น้องแอนโทเนียได้ สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆเยาวชนโดยเฉพาะลูกหลานชาวโคราชเรา ในความภูมิใจที่น้องแอนโทเนียประสบความสำเร็จ แสดงว่าก่อนหน้านี้อาจจะเจออุปสรรคหรืออะไรแล้วก้าวข้ามได้อย่างไรจน มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ
ค่ะ ก็แอนภูมิใจมากที่แอนได้มาเป็น แรงบันดาลใจสำหรับเด็กๆทุกคน แล้วก็ทุกคนที่มองมองหาแอนว่าเป็น inspiration แล้ว แอนอยากบอกน้องๆว่า ทุกอย่างที่เกิดมาในชีวิตของเรา everything has a purpose
ครับ
มีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผล แม้ที่จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียความรู้สึกเสียใจ
ครับ
มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทุกวัน
แม้กระทั่งเรื่อง เรื่องที่ไม่ดีแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเข้มแข็งได้
ใช่ ใช่ค่ะ อาจจะในใน ใน moment นั้น
ครับ
อาจจะเราอาจจะไม่ได้คิดว่า มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ทุกอย่างเป็นเรื่องที่สอนสั่งสอนเราได้
เป็นประโยชน์ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา
ใช่ แต่มันสำคัญตรงที่เรา เลือกที่จะมองในมุมมอง ยังไง
ครับ
ให้เห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราพัฒนาตัวเองได้ขนาดไหน หรือว่าเราจะเห็นว่า ใน ทำไมสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราควรเห็นว่า
ครับ
นี่แหละทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา จะทำให้เรา โตขึ้นพัฒนาตัวเอง
ครับ
ทุกวันถึงมาถึงจะได้ไปถึงจุดที่เราฝันไว้
ดังนั้นถ้า โดยสรุปน้องๆก็คือ อยู่ที่มุมมองแล้วก็นำทุกเหตุการณ์ไม่ว่าดีหรือไม่ดีมาเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตเรา
ใช่ แล้วทุกอย่าง ให้จำว่า you are not alone เราไม่ได้ เราไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ เราก็ขอพ่อแม่ถามพ่อแม่ถามผู้ใหญ่ข้างๆเราถามเพื่อน แล้วทุกคนจะ เปิดเปิดใจมาช่วยเรา
อืม ครับ ครับอันนี้สำคัญมากครับน้องๆครับ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เมื่อเรามีทุกข์หรือมีสุขคนใกล้ชิดเราพ่อแม่เพื่อน อยู่รอบข้างเรา
ใช่
ในช่วงใกล้ปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์อยากจะให้น้องแอนโทเนียได้ ใช้คำว่าอวยพรปีใหม่ให้น้องๆเยาวชน
ได้
ครับ
ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะปีใหม่นี้นะคะแอนอยากมาอวยพรน้องๆทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะอย่าลืมว่าทุกคนที่จะมาร่วมเล่นสงกรานต์เราต้องปลอดภัยแล้วก็ดูแลเพื่อนๆรอบข้างเราด้วยนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับน้องเสนอครับ
ขอบคุณมากค่ะ